ปัจจุบันนี้อีก1เท่าตัว แค่นี้ขนาดนักการเมืองโกงในขณะนี้แล้วเรายังอยู่ได้ ถ้าเราป้องกันแก้ไขปัญหานักการเมืองโกงปฏิรูปการเมืองใหญ่ไปแล้ว และฟื้นฟูวันนี้ขึ้นมา ประเทศไทยเราจะร่ำรวยมหาศาลยิ่งกว่าใครในภูมิภาคนี้ใช่ไหมครับ พลังการผลิตรายได้ของประเทศเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเนี่ยเราจะไม่ร่ำคั่งร่ำรวยได้ยังไง นั่นหมายถึงประเทศ และราษฎรได้อะไร ที่ดิน100ล้านไร่นี้นายสุรศักดิ์นานานุกูลเคยคำนวณไว้ว่ามีมูลค่า6ล้านล้านบาท เมื่อใดก็ตามที่รัฐออกโฉนดที่ดินตามพระบรมราโชบายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ให้แก่ราษฎรแล้ว ราษฎรจะได้รับทรัพย์สินเพิ่มขึ้น เป็นมูลค่า6ล้านล้านบาท จะมีรัฐบาลไหนบ้างครับที่จะกล้าหาญ เอาทรัพย์สินให้กับราษฎร เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินให้กับราษฎร6ล้านล้านบาทรัฐบาลพรรคไทยรักไทยอ้างว่าจะเพิ่มเงินในกระเป๋าเนี่ยเพิ่มหนี้อันนี้แหละครับจึงจะเป็นการเพิ่มทรัพย์สินให้ประชาชนที่แท้จริงถึง6ล้านล้านบาท พี่น้องเกษตรกรของเรามีหนี้สินรวมกัน1,400,000 ล้านบาท ถ้าได้ทรัพย์สินไป6ล้านล้านบาทเนี่ยเขายังมีทรัพย์สินเหลือ ตั้ง4,800,000 ล้านบาท นี่คือความมั่งคั่งและถามว่ารัฐเราจะได้อะไรรัฐได้ครับ เมื่อที่ดินออกโฉนดไปอีก100ล้านไร่ ก็มีการพัฒนา มีการลงทุนมีการจ้างงาน มีการคำนวณว่ารัฐจะสามารถจัดเก็บภาษีได้จากที่ดิน100ล้านไร่นี้อย่างน้อยปีละ 50,000 ล้านบาท รายได้แผ่นดินก็จะเพิ่มขึ้น จะมีอะไรพิเศษไปกว่านี้ วันนี้พี่น้องเกษตรกรของเรายากจนก็เพราะอะไร ก็เพราะว่าไม่มีพลังการผลิต อยู่ในที่ที่เขาบังคับให้จนถ้ามีฐานะขึ้นมาวันใดถูกจับ เป็นที่ดิน100ล้านไร่นี้ห้ามมิให้มีการลงทุน จะตั้งโรงงานอุตสาหกรรมไม่ได้จะประกอบการพาณิชย์ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หมด ได้แต่ปลูกมันสำปะหลังและหญ้าคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นถ้าออกโฉนด100ล้านไร่ให้กับพี่น้องราษฎรที่ปกครองอยู่ ก็เท่ากับเป็นการปลดแอกที่ดินของประเทศไทย100ล้านไร่ให้เป็นที่ที่มีการลงทุนได้มีการผลิตได้มีการจ้างงานได้มีการสร้างรายได้ทุกคนมีรายได้ และสังคมไทยก็จะไม่ว้าเหวอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งครับ ที่ถ้าหากไม่ทำแล้วเนี่ยเราไม่มีทางลดช่องว่าง ของคนในสังคมไทยได้แต่อย่าหวังว่าการลดช่องว่าง จะบริสุทธิ์สมบูรณ์ได้ 100% ไม่เป็นไปไม่ได้ ในร่างกายของเรานี้ยังมีช่องว่างอยู่เลย สัมมหาอะไรกับสังคมไทย สังคมในโลกไม่ว่าประเทศไหนก็มีช่องว่างทางสังคมอยู่ทางนั้น ขึ้นอยู่กับว่าอย่าให้มันเหลื่อมล้ำจนเกินไปคนหนึ่งมีเงิน800,000 ล้านอีกคนหนึ่งขอทานอยู่อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ ปัจจัยและเหตุสำคัญที่เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างนั้น เพราะว่าแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยถึง2 ใน 3ถูกส่วนราชการ8ส่วนยึดมาครอบครองเสีย บังคับให้ราษฎรต้องยากจน บังคับให้ท้องถิ่นเหล่านั้นต้องขาดแคลนและล้าหลังเพราะฉะนั้นการปลดแอกที่ดิน100 ล้านไร่ มอบทรัพย์สินให้แก่ราษฎร6 ล้านล้านบาท เพิ่มความมั่งคั่งให้แก่ชาติ6 ล้านล้านบาท เปิดโอกาสให้มีการพัฒนามีการลงทุนมีการจ้างงานและเพิ่มรายได้ให้แก่รัฐเป็นรายได้แผ่นดินปีละอย่างน้อย 50,000 ล้านบาทจึงเป็นสิ่งวิเศษและเป็นความจำเป็นที่จะต้องถือว่านี่เป็นหนึ่ง ในวาระ แห่งการปฏิรูปใหญ่ประเทศไทย เวลาหมดหรือยังฮะ อีกเรื่องหนึ่งครับ ผมอยากจะกราบเรียนย้ำนะครับถ้าไม่ปฏิรูปที่ดินในลักษณะนี้ มัวจะอ้างเหตุมา ว่าร้ายป้ายสีกันในทางการเมืองหรือกลั่นแกล้งกันในทางการเมืองนอกจากปัญหาแก้ไม่ได้แล้วเท่ากับการ ลงโทษประเทศไทยและคนไทยเป็นส่วนรวม เรื่องถัดมาครับคือการปฏิรูปแหล่งน้ำ พี่น้องทราบไหมครับว่า วันนี้เนี่ย ประเทศไทยมีน้ำเนี่ยที่ใช้ในธรรมชาติเท่าไหร่ ประมาณ25คิวบิกเมตรต่อคนต่อปีเอง น้ำท่าของประเทศไทยส่วนใหญ่กว่า80%ไม่ทำงานไม่สร้างประโยชน์อะไรไหลไปลงทะเลไล่น้ำเค็มอย่างเดียว สภาพเช่นนี้เป็นสภาพที่ กำลังวิบัติเกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อม มันเป็นสภาพที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาอุตสาหกรรม เพื่อต่างชาติ ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีคนรวบรวมตัวเลขว่า น้ำในธรรมชาติเฉลี่ยเนี่ย เท่ากับ 24,000 คิวบิกเมตรต่อคนต่อปีวันนี้เหลือ 25-24 คิวต่อคนต่อปีห่างกันเท่าไหร่อาจจะมีคนเถียงบอกโอ้ยสมัยโน้นคนน้อย ไม่กี่ล้านคนเองวันนี้64ล้านคนส่วนเฉลี่ยมากขึ้นก็ไม่ผิด แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าเราได้ทำลายแหล่งน้ำ ถมไปหมด สองข้างถนนแถวบ้านสำนักงานผมนี่เมื่อก่อนเป็นคูคลองเดี๋ยวนี้ถมหมดแล้ว เป็นอย่างนี้ทั่วประเทศ หนึ่งเราถมเสียสองตื้นเขินโดยธรรมชาติ ประเทศไทยมี25ลุ่มน้ำใหญ่ เช่นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา อีกหลายที่นะครับหนองหานหนองเหือพวกนี้25แหล่งน้ำใหญ่ เมื่อก่อนน้ำลึกเอาไม้ไผ่หยั่งลงไปยังไม่ถึงเลย ทะเลสาบบ้านขมคลองที่เชื่อมมามีจระเข้น้ำลึกมาก อุดมไปด้วยปูปลาทุกอย่างหมด เรามี25ลุ่มน้ำใหญ่มี 1,200 สายน้ำใหญ่ วันนี้ ทั้ง25ลุ่มน้ำใหญ่ตื้นเขินหมดทะเลสาบสงขลาบ้านผม เดินแค่เข่าเอง ปูปลาตายหมดหอยเหยตายหมด ทุกหนองทุกแหล่งน้ำใหญ่เป็นอย่างนี้หมดตื้นเขิน ก็เก็บน้ำได้น้อยลง หน้าแล้งก็ไม่มีใช้ทั้งคนทั้งสัตว์ไม่มีกิน สายน้ำใหญ่ 1,200 แห่งถูกถมไปกว่าครึ่งแล้ว ไอ้ที่ไม่ถมก็พอหน้าแล้งก็แห้งขอด อย่าว่าแต่สายน้ำเลยแม่น้ำโขงยังแห้งเลย เพราะเราไม่ได้บำรุงแหล่งน้ำ คนจีนเขาบอกว่าน้ำคือที่ตั้งแห่งความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราไม่ฟื้นฟูแหล่งน้ำขึ้นมา ประเทศไทยของเราและมนุษยโลกต้องหายนะแน่นอน เพราะฉะนั้นวาระการปฏิรูปใหญ่ประเทศไทยต้องมีเรื่องหนึ่งคือการปฏิรูปแหล่งน้ำ นั่นคือต้องทำอะไรบ้าง ต้องขุดลอกแหล่งน้ำธรรมชาติทั้ง 25 แห่ง ให้มีความลึกสามารถกักเก็บน้ำได้มากกว่าแต่ก่อน ต้องขุดลอกสายน้ำใหญ่ 1,200 สายน้ำเท่าที่เหลืออยู่และสามารถฟื้นฟูได้ต้องทำหมด และต้องสร้างแหล่งน้ำเพิ่มเติม ให้มีอัตราส่วนเฉลี่ยของน้ำที่กักเก็บได้ในธรรมชาติเนี่ย ให้ใกล้เคียงกับสมัยรัชกาลที่ 5 น้ำสมบูรณ์ ปลาสมบูรณ์ พืชน้ำสมบูรณ์คนสมบูรณ์อารมณ์จิตใจก็สมบูรณ์ คนเราสัมพันธ์อยู่กับน้ำ เราต้องปฏิรูปแหล่งน้ำครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศวันนี้นักการเมืองมันทำอะไรทำแต่ถนนตัดขึ้นเขาใหญ่เห็นไหมครับ ทั้งที่ทั้งปีทั้งชาติเนี่ย คนยังไปได้สะดวกและไม่มีที่ไหนนะครับตัดถนนผ่านแบบนั้นนะ ผมเคยไปดูอุทยานแห่งชาติฮั่วหลงของจีนที่เป็นหมีแพนด้าถนนเข้าไปจ่อได้แค่ปากทางข้างในก็เป็นทางเล็กๆทั้งสิ้นมีแต่ของเราเนี่ยแหละครับ เราไม่พัฒนาแหล่งน้ำก็คือเราทำลายความมั่งคั่งของประเทศทำลายจิตวิญญาณความเป็นไทย เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูแหล่งน้ำ ทั้งแหล่งน้ำใหญ่ 25 แห่งสายน้ำใหญ่ 1,200 แห่งและสร้างแหล่งน้ำใหม่ เพื่อให้มีถัวเฉลี่ยสัดส่วนของปริมาณน้ำในธรรมชาติ ใกล้เคียงกับสมัยรัชกาลที่ 5 พระเจ้าอยู่หัวมีพระปัญญาทัศน์กว้างไกล ท่านทรงเตือนมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อครั้งทำอีสานเขียว ท่านตรัสกับผู้บัญชาการฐานบกในขณะนั้นว่า ลองไปคิดดูสิ ว่าราคาน้ำมันต่อลิตรกับน้ำต่อลิตรวันนี้อันไหนแพงกว่ากัน ทุกคนสะดุ้งเลยไม่มีใครคิด วันนี้ค่าน้ำต่อลิตรเนี่ยมันแพงกว่าค่าน้ำมันต่อลิตร ไม่เชื่อท่านไปลองสั่งน้ำสิงมากินดูสิ ไม่ต้องไปกินน้ำเอมเลตอะไรหรอกนั่นยิ่งหนักกว่ากันใหญ่หรือถ้ากินน้ำเอเวียงก็ไปกันเยอะ เพราะฉะนั้น แหล่งน้ำสำคัญพี่น้อง เพราะว่านี่คือแหล่งน้ำก็คือแหล่งอาหาร วันนี้ ที่คนภาคกลางได้กินปลาอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำน้ำเจ้าพระยาวันนี้ตั้งแต่ปากน้ำไปโน่นถึงปทุมนะครับปูปลาไม่มีแล้วหอยยังไม่มีเลย ถูกสารพิษตายหมด ได้กินปลากันทุกวันนี้ในราคาไม่แพงนะครับตั้งแต่ชัยภูมิลพบุรีเพชรบูรณ์ ได้กินปลาอย่างอุดมสมบูรณ์แม้กระทั่งข้างเคียงด้วยนะครับก็เพราะเขื่อนป่าสัก ที่มีพระราชดำริให้ทำไว้ ทำไมเราจึงไม่เร่งพัฒนาแหล่งน้ำจะทำอะไรก็พวกไหนล่ะค้านไอ้พวก NGO ค้าน ไอ้พวกนี้ค้านเพื่อประโยชน์ของใครเพื่อต่างชาติครับเมืองไทยชิบหายยิ่งต้องพึ่งต่างชาติเพราะฉะนั้นจึงมีกระบวนการคอยขัดขวางการสร้างแหล่งน้ำ เราต้องตื่นขึ้นมาครับ น้ำต้องอุดมสมบูรณ์ประเทศไทยจึงอุดมสมบูรณ์คนไทยจึงอุดมสมบูรณ์ วันนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับเขาก็มาขึ้นทวงแล้วทวงอีกก็ได้3วาระในเบรกที่3ก็ส่วนที่เหลือถ้าโอกาสอำนวยก็จะขอกราบเรียนนำเสนอความคิดเห็นอันเป็นส่วนในการปฏิรูปใหญ่ประเทศไทยต่อไปครับขอบพระคุณครับ